ว่างจังเลย
นักเรียนคะวันนี้คุณครูจะเช็คชื่อแล้วก็ให้นักเรียนส่งการบ้านนะคะ เด็กหญิงจุฑามาศ
มาค่ะ แย่เลยเราลืมซักสนิทเลย ก็วันหยุดอะสิเล่นเกมเพลินไปหน่อย
เด็กหญิงกมลวรรณ
การบ้านเลยไม่เสร็จ ได้ไปสถานีที่หนึ่งส้มเสริมเติมพฤติกรรม ส้มเสริมเติมพฤติกรรม สถานีนี้เด็กๆที่การบ้านไม่เสร็จเหมือนเรา ต้องเข้าสถานีไปทำให้เสร็จ และใครที่เกเรความประพฤติไม่ดี ก็ต้องถูกอบรมบ่มนิสัย ฝึกเขียนฝึกอ่านยาวไปยาวไป ก้มหน้ารับสภาพสิคะทำไงได้ ทำตัวไม่ดีไม่มีวินัย เข้าใจเข้าใจยอมรับยอมรับ ต่อไปไม่ทำแล้ว
และสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนที่ได้ไปสถานีที่ 2 ค่ะ โรงหนังโรงเรียนมีรายชื่อดังต่อไปนี้ ชั้นป .2 ค่ะ เด็กหญิงนภัสนันท์ชั้นป .3 ค่ะ เด็กชายวีรพัฒน์ชั้นป .4 เด็กหญิงวรัชยา ชั้นป .5 ค่ะ เด็กหญิงกมลวรรณ
เย้ นั่นไงว่าแล้ว ทำดีได้ดีมีที่นี่เลยจริงๆ ก็วันนี้เราทำตัวดีขนาดนี้ การบ้านก็เสร็จเรียบร้อย ได้ดูหนังที่ชอบแล้ว เด็กดีอย่างเราได้เข้าโรงหนังโรงเรียน มันถูกต้องที่สุดคุณค่าที่เราคู่ควร วันนี้โปรแกรมหนังที่เราชอบด้วยนะ ความสุขของกะทิก็คือความสุขของกมลวัน สถานีโรงหนังโรงเรียน คุณครูจะเลือกหนังที่พวกเราชอบมาให้ดูทั้งนั้นเลย ทั้งแนวประวัติศาสตร์ชาติไทย และแนวให้แง่คิดสะท้อนสังคม ล่าสุดวันครูที่ผ่านมา ได้ดูเรื่องครูบ้านนอกด้วยซาบซึ้งใจสุดๆไปเลย น้ำตาท่วมจอเลยนะเพื่อนๆ ก็มันซึ้งอ่ะ
ต้อนรับสู่สถานีที่ 3 นะคะ วันนี้ครูจะพาพวกหนูมาทำขนมนะคะ ขนมในวันนี้คือขนมจีบนกนะคะ
สถานีที่ 3 ส่งเสริมทักษะ พวกเราจะได้เรียนรู้และลงมือทำงานประดิษฐ์บ้าง ทำขนมบ้าง แล้วแต่คุณครูประจำสถานี แต่วันนี้คุณครูจะพาพวกเราทำขนมจีบนก เป็นยังไงไปดูกันเลย ว่าไปแล้วก็เก่งนะเนี่ย อือหือ แถมรสชาติอร่อยอีกต่างหาก ไว้เอาไปฝากยายที่บ้านด้วย วันหน้าเผื่อชวนยายทำบ้าง แล้วเอาไปฝากป้าขายที่หน้าวัด จะได้มีเงินเก็บเงินออมด้วยนะ แค่ฝันยังหวานเจี๊ยบขนาดนี้เลย ตื่นตื่นตื่น เรียนดีมีความสุขสนุกสนาน ต้องที่นี่เลยจริงๆ โรงเรียนวัดสระสี่มุมอยากมาเรียนทุกวันเลย ธนาคารเด็กดีวิถีโรงเรียนวัดสระสี่มุม น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สถานีที่ 1 ส้มเสริมเติมพฤติกรรม สอดคล้องกับด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม และด้านที่ 4 เป็นพลเมืองที่ดี ช่วยทำให้พวกเราเป็นเด็กดี มีคุณธรรม รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี แล้วเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีได้ สถานีที่ 2 โรงหนังโรงเรียน สอดคล้องกับด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ทำให้เราเข้าใจ มีเจตคติที่ดี และถูกต้องหลังจากชมภาพยนตร์ สถานีที่ 3 ส่งเสริมทักษะ สอดคล้องกับด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ ช่วยให้เรามีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพที่เป็นพื้นฐานแนวทางนำไปต่อยอดต่อไป หรือสร้างอาชีพในอนาคตได้